นี่คือโปรโมชั่น เก้า เดือน เก้า นะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้พร้อมแล้วทำใจดีๆครับ นี่คือคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ ไซส์ หนึ่ง เดือนหรือว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะครับ มีช้อนแถมด้านในชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับ กินแล้วบำรุงผิว กินแล้วบำรุงกระดูกด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นคอลลาเจนชนิด Type ทู นะครับ วันนี้เปิดโปรโมชั่นเลยนะฮะ ให้ หนึ่งหมื่น สิทธิ์ทั่วประเทศทุกช่องทางการจำหน่ายนะครับ หนึ่ง กระป๋อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะครับ ไม่มีค่าส่งครับ เก็บเงินปลายทางก็ฟรีครับ พร้อมแล้ว inbox มาบอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นี้พอครับ พนักงานจะเอา สอง กระป๋องทองนี้นะฮะไปให้ดูหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่อย่าลืมนะฮะว่ามีจำกัดนะครับ แค่ หนึ่งหมื่น สิทธิ์ทั่วประเทศเท่านั้น หรือว่าหมดเขต เก้า กันยายนนี้นั่นเองนะครับ ขอให้ทุกคนสั่งให้ทันนะฮะ ขอให้ทุกคนผิวสวยนะครับ แล้วก็บำรุงตัวเองด้วยนะด้วยคอลลาเจน type ทู นะฮะ ให้ไขข้อเราแข็งแรงกระดูกไม่ก๊อบแก๊บซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับโปรโมชั่นในช่วง เก้า เดือน เก้า นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ